ผีผูกคอตายมาเล่าความจริงผ่านความฝัน เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมเองเมื่อ10 ปีก่อน แต่นึกถึงทีไรก็ยังหลอนและขนลุกทุกครั้ง 10 ปีก่อนผมไปงานแต่งญาติที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งผมไม่รู้จักใครเลยนอกจากญาติ ในคืนก่อนที่จะมีพิธีแต่งงานทางบ้านเจ้าภาพก็มีการเตรียมอาหารเพื่อเลี้ยงแขกในวันรุ่งขึ้น พ่อครัวแม่ครัวซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านก็มาช่วยกันทำกับข้าว ผมก็เป็นอีกคนที่เข้าไปช่วยงานครัว เพราะญาติฝ่ายเจ้าภาพทุกคนต่างช่วยกันเตรียมงานแทบไม่ได้นอนกันเลยครับ ส่วนในตัวบ้านก็เป็นวงเหล้าเจ้าประจำที่มักจะพบได้ทุกๆงาน ซึ่งถือเป็นการตั้งวงเหล้าพูดคุยกันและอยู่เป็นเพื่อนเจ้าภาพ เผลอแป๊บเดียวเวลาเกือบตี 3ผมรู้สึกง่วงจนทนไม่ไหว ต้องหาที่แอบงีบให้ได้ การที่จะไปนอนในบ้านตัดออกไปเลย เพราะวงเหล้าท่าจะยาวถึงเช้า ผมจึงเดินด้านหลังบ้านและมุดรั้วหนามเพื่อที่จะนอนแคร่ของบ้านข้างๆที่ติดอยู่ติดกัน ในความมืดผมเห็นเปลผูกอยู่ และตัดสินใจที่จะนอนตรงนี้สักพัก แล้วค่อยกลับไปช่วยงานครัวต่อ ข้างๆเปลจะเป็นตอไม้ซึ่งเป็นการตัดไม้ออกใหม่ๆ ผมแชบเท้าถีบเพื่อส่งเปลและไขว้และถือเป็นการไล่ยุงไปด้วย นอนสักพักผมก็หลับไปเพราะง่วงจัด ซึ่งบางครั้งก็ได้ยินเสียงพูดคุยของพ่อครัวแม่ครัวเป็นระยะๆ เพราะอยู่ไม่ห่างกับจุดที่ผมนอนมากนัก ฝัน ผมหลับและฝันไป ในความฝันผมเห็นผู้หญิงอายุประมาณ 40-50 ปี ใส่ผ้าถุงลายดอก ผูกคอตาย ใช้ผ้ายัดปากตัวเอง ห้อยโตงเตงอยู่กับต้นไม้ ที่ผมใช้เท้าถีบเพื่อไขว่เปลในฝันนั้นเป็นเหมือนจริงมาก ผมอยู่ในเหตุการณ์เหมือนผมไม่ได้ฝัน สะดุ้งตื่น ผมยกมือไหว้แล้วรีบลุกออกจากเปลแล้วเดินกลับไปในครัว ผมเล่าความฝันให้ทุกคนที่อยู่ในครัวฟังทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เหตุการณ์ในความฝันของผม ไม่ว่าจะเป็นการผูกคอตายเสื้อผ้าที่ใส่ การเอาผ้ายัดปากตัวเอง ทุกอย่างตรงกับความฝันหมด และที่สำคัญคือเพิ่งเกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนจะมีงานแต่ง ผู้ตายน้อยใจเรื่องปัญหาครอบครัว จึงผูกคอตายกับต้นมะม่วงข้างบ้านและทุกอย่างก็ถูกถ่ายทอดผ่านความฝันตามที่ผมเล่ามาครับ เรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยเจอมาอาจเป็นเพราะที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาก็เป็นได้ ถ้าเกิดจากการคิดไปเองหรือความรู้สึกนึกคิดจิตใต้สำนึกยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย เพราะผมกับผู้ตายไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อีกอย่างคือผมไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ถ้ารู้ก่อนผมคงไม่กล้าไปนอนตรงนั้นแน่ๆ เป็นเหตุการณ์ที่ชวนสงสัย แต่ที่แน่ๆ เราไม่อยากหาคำตอบแน่นอนครับ